สวัสดีครับ ผมชาติ มิสเตอร์ SEADOO by สยามวอเตอร์คราฟท์ครับ วันนี้ episode แรกสำหรับ Mister How to วันนี้จะพามาดูวิธีการดูแลรักษาหลังการใช้งานครับ ว่าต้องดูแลรักษายังไง และมีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้าง ปาไปดูกันครับ สิ่งแรกหลังจากที่เรานำเรือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการเปิดเบาะเพื่อที่จะระบายความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับ ควรทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องยนต์ให้ทำการเปิดตัวช่องระบายน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ SEADOO จะอยู่ตรงใต้บันไดสองข้าง ฝั่งนี้ เมื่อเราทิ้งให้เครื่องยนต์เย็นตัวลงแล้ว ลำดับต่อไปคือการล้างเครื่องยนต์นะครับ สามารถเอาน้ำฉีด ฉีดล้างให้ทั่วบริเวณตัวเครื่องยนต์ กรณีถ้าเล่นน้ำเค็มมานะครับ ควรล้างให้ถี่ถ้วนเลยนะครับ ลำดับต่อไปก็คือการล้างตัว body นะครับ ล้าง body สามารถใช้น้ำยาล้างรถน้ำยาล้างอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ flushing น้ำนะครับ โดยตัวเจ็ตสกีเนี่ยจะมีการดูดน้ำจากภายนอกไปทำความเย็นด้านใน อย่างของ SEADOO ก็จะเป็นในตัวของอินเตอร์คูลเลอร์กับท่อไอเสีย ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ล้างตัวข้างในระบบมันด้วย น้ำเค็มจะสามารถไปกัดกร่อนในตัวของอุปกรณ์ตรงนี้ได้ครับ ขั้นขั้นแรกก็คือการต่อสายยางเข้ากับตัวเจ็ตสกีครับ ขั้นที่สองให้กดปุ่ม สตาร์ท เครื่องยนต์ ขั้นที่สามให้ทำการเปิดน้ำใส่เข้าไปครับ ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีโดยประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการปิดน้ำอ่าหลังจากนั้นให้ทำการเบิ้ลสักสามทีครับ เพื่อให้เจ็ตสกีมันดันน้ำที่มันค้างอยู่ในระบบออกมาครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการดูแลรักษาเจ็ตสกีก็คือการฉีดสเปรย์ครับ สเปรย์ที่ฉีดควรมีคุณสมบัติของการป้องกันการกัดกร่อนและไล่ความชื้นในตัวนะครับ สเปรย์ที่ดีควรเป็นสเปรย์ที่เมื่อฉีดแล้วเคลือบผิวภายนอกให้เราด้วยเวลาเราลงเจ็ตสกีครั้งต่อไป พวกน้ำเค็มไอเค็มมันจะได้ไม่เกาะครับผม ความรู้ดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ทางสยามวอเตอร์คราฟท์ ทั้งในเพจแล้วก็ YouTube นะครับ ผมจะเอาความรู้ดีๆแบบนี้มาบอกกล่าวพี่ๆน้องๆชาวเจ็ตสกีทุกคนครับผม ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ